สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน การใช้ชีวิตในปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ของคนที่ได้รับความบาดเจ็บ คนที่เสียใจ หรือคนที่ผิดหวังจากเรื่องของความรัก หรือแม้แต่การใช้ชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบของแต่ละคนนะคะ เราก็จะเปลี่ยนทัศนคติที่ดี มองโลกในแง่บวกมากขึ้น มีความคิดในเชิงบวกมากขึ้น ไม่ได้หมายความว่าทัศนคติที่ดี ความคิดในเชิงบวก หรือความคิดที่ดีๆ มันจะเปลี่ยนแปลงทำให้อะไรดีขึ้นมา ได้โดยฉับพลันแบบนั้นถูกไหมคะ แต่มันจะทำให้เราเป็นไงคะ มองโลกแบบมีความสุขมากขึ้น แม้วันนี้เราจะเจอกับเรื่องเหตุการณ์ที่มันแย่ๆ เหตุการณ์ที่มันเลวร้าย หรือมันสับสนเข้ามาในชีวิต มันก็ยังทำให้เรามีความสุขขึ้นในแต่ละวันถูกไหมคะ โดยเราก็ยังเชื่อว่าการที่เรามีความคิดที่ดี ทัศนคติที่ดี เป็นพลังบวก สร้างความเชื่อมั่นให้ตนเอง ให้เรายิ้มได้วันละเล็กละน้อย ให้เรามีความสุขได้วันละเล็กละน้อย อุปสรรค ความแย่อะไรมันก็ยังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิม ความทุกข์ใจอะไรยังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเรามองและเชื่อว่าในอุปสรรคและในความแย่นั้นยังมีโอกาสดีๆ เข้ามาทำให้เราได้เรียนรู้ ทำให้เราได้เติบโตขึ้น ทำให้เราสร้างพลังใจขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าเราไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีความสุขเลย ในแต่ละวัน ไม่มองหาโอกาสในสิ่งดีๆบ้าง เราก็จะมองไม่เห็นโอกาสนั้น แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าโอกาสที่เข้ามานั้นมันจะประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด แต่ก็ยังดีกว่าที่เราแบบไม่ได้ทำอะไรในแต่ละวัน ทำในสิ่งที่เรารักวันละเล็กละน้อย ทำในสิ่งที่เราชอบ มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเอง ท้าทายกับสิ่งใหม่ๆ จะประสบความสำเร็จหรือมันไม่ประสบความสำเร็จ มันก็ยังดีที่เราได้ลงมือทำถูกไหมคะ เปลี่ยนทัศนคติที่ดี พูดดี คิดดี มีมุมมองใหม่ๆ เพิ่มรอยยิ้ม บอกกับตัวเอง ฉันเชื่อมั่นว่าฉันเก่งแล้ว และฉันจะผ่านมันไปได้ ฉันจะสู้กับมัน เป็นพลังใจ เป็นกำลังใจให้ตัวเองในแต่ละวันนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน กดหัวใจ กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ตอนนี้มีซีรีส์แล้ว กดเข้าไปดูเลยค่ะ ทัศนคติที่ดี ความคิดที่ดี ความคิดในเชิงบวก ก็ทำให้เรามีความสุขขึ้นในแต่ละวัน เพิ่มรอยยิ้มให้เรา เพิ่มพลังใจให้เรานะคะ บ๊ายบาย